Jomyut novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 277 ดาบผู้ทำลายล้างสีทองที่ครองสวรรค์ เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่าใครในประวัติศาสตร์เป็นผู้ตั้งชื่อดาบผู้ทำลายล้างแต่นั่นไม่สำคัญมันมีพลังมหาศาล ดังนั้นเมื่อโจมตีหยางชีเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้พลังแห่งการเปลี่ยนทิศทางซึ่งมีอยู่ในทักษะการฝึกฝนระดับเทพของเขาเพื่อส่งพลังแห่งการโจมตีไปยังประตูอวกาศ หากเขาปล่อยให้มันเข้าสู่ร่างกายของเขาจริงๆเขาคงทำไปแล้ว แม้ว่าเจดีย์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่จะสามารถลดแรงปะทะลงได้แต่เขาก็ยังคงได้รับความเสียหายอย่างมากต่อเส้นลมปราณของเขา ดาบหักดาบนั้นเต็มไปด้วยพลังการเผาไหม้ของโลหะเช่นทองคำที่หลอมละลาย ดังนั้นเมื่อพลังของมันไหลผ่านมันก็ส่องแสงเรืองรองทำให้สวรรค์และโลกทั้งหมดกลายเป็นทะเลทอง ช่างเป็นสมบัติล้ำค่ายิ่งนักข้าแค่คิดว่าข้าไม่มีอาวุธที่ดีพอที่จะสู้กับองค์รัชทายาทและนักดาบคนนี้ก็ดูเหลือเชื่อถ้าข้าปลดปล่อยศักยภาพของมันอย่างเต็มที่ข้าคิดว่ามันคงจะทำร้ายเขาด้วยซ้ำบางทีข้าอาจจะระเบิดสมองของเขาด้วยก็ได้ ด้วยเหตุนี้เขาจึงส่งพลังบางส่วนของตัวเองไปที่ดาบทำลายล้างเพื่อพยายามทำให้มันเป็นของเขาเอง หยุดณทันใดนั้นมีคนตะโกนดาบทำลายล้างสีทองที่ครอบครองสวรรค์เป็นของสมาคมต้นกำเนิดวิญญาณมันถูกปลอมแปลงโดยนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตอันไกลโพ้นและเป็นอาวุธประจำตัวของนิกายเราใครก็ตามที่ขโมยมันไปจะต้องถูกสวรรค์ลงโทษ ออร่าอันทรงพลังมาพร้อมกับเสียงซึ่งเป็นของชายวัยกลางคนที่สวมชุดเกราะที่เปื้อนเลือด เมื่อพิจารณาถึงกลิ่นไอของปีศาจร้ายเขาคงเพิ่งกลับมาจากการต่อสู้อันดุเดือดด้านบน เขาวิ่งไปข้างหน้าและอุ้มจินเจิ้นหยุนขึ้นมาและเทพลังปราณที่แท้จริงใส่เขาเพื่อพยายามรักษาเขาเมื่อมองไปที่หยางชีเขากล่าวว่าทำไมเจ้าถึงหว่านความบาดหมางกันในอาณาเขตของสมาคมต้นกำเนิดวิญญาณส่งมอบดาบผู้ทำลายล้างทองคำที่ครองสวรรค์ในทันทีและมาที่สำนักงานใหญ่ของเราเพื่อขอการให้อภัยถ้าเจ้าทำเช่นนั้นเราอาจปล่อยเจ้าออกจากเบ็ด หยางชีจำออร่าของชายคนนั้นได้ทันทีครึ่งปราชญ์ ครึ่งหนึ่งของปราชญ์เช่นชายผู้นี้และองค์รัชทายาทนั้นอยู่กึ่งกลางของการเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่พวกเขาอยู่ในการเปลี่ยนแปลงอมตะแต่มีพลังมากกว่าระดับนั้นมากการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวในส่วนของพวกเขาสามารถเผาไหม้ท้องฟ้าและทะเลระเหยได้และพวกเขาก็สามารถจัดการกับกฎเวทมนต์ได้อย่างง่ายดาย ข้ากำลังต่อสู้กับอสูรร้ายบนนั้นและบังเอิญตกลงมาในพื้นที่นี้หยางฉีอธิบายด้วยน้ำเสียงเย็นชาต่อมาข้าขอยืมพลังปราณที่สำคัญจากดินแดนของเจ้าเพื่อบรรลุความก้าวหน้าแม้ว่าข้าจะให้ค่าตอบแทนที่คุ้มค่าเพื่อนคนนี้ก็ไม่ลังเลที่จะพยายามฆ่าข้า พี่ชายนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นสาวกคนอื่นๆในพื้นที่ได้อธิบายต่อครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ อะไรนะชายคนนั้นพูดด้วยอาการตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัดเจ้ากำลังบอกว่าเขาเพิ่งบรรลุการเปลี่ยนแปลงระดับตำนานครั้งที่3แต่ก็ยังสามารถทำร้ายจินเจิ้นหยุนได้อย่างสาหัสและเขายังบังคับให้ดาบผู้ทำลายล้างสีทองที่ครองสวรรค์ให้เป็นของเขาด้วย ถูกต้องพี่ชายหลานเทียนโปกล่าวเราสงสัยว่าผู้ชายคนนี้มีภูมิหลังที่สำคัญเขาอาจจะมาจากระนาบที่สูงกว่าด้วยซ้ำเราพยายามให้จินเจิ้นหยุนอดกลั้นแต่เขาก็ยังโจมตีเขาอยู่ดี ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าคิดว่าเราควรคุยกันให้จบชายคนนั้นกล่าวเมื่อมองย้อนกลับไปที่หยางฉีเขาพูดว่าฟังนะเพื่อนเจ้าต้องคืนดาบผู้ทำลายล้างทองคำที่ครองสวรรค์ มันเป็นสมบัติที่มีค่ามากชนิดที่สมาคมต้นกำเนิดวิญญาณไม่ยอมหยุดที่จะดึงกลับคืนมาแม้แต่ผู้อาวุโสของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังมีส่วนร่วมในการไล่ล่าหากเจ้าพยายามที่จะรับมัน นอกจากนี้ไม่มีทางที่เจ้าจะควบคุมอาวุธได้มันได้รับการปกป้องโดยเจตจำนงของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เจ้าไม่มีทางทำให้เป็นกลางได้หากเจ้าพยายามบังคับควบคุมมันฟันเฟืองจะเป็นหายนะสำหรับเจ้า หยางฉีปล่อยทะเลแสงสีทองกลับเข้าไปในดาบทำลายล้างดังนั้นนี่เป็นวิธีที่สมาคมต้นกำเนิดวิญญาณของเจ้าทำสิ่งนี้หรือไม่พวกเจ้าเกือบฆ่าข้าทั้งๆที่ข้าให้ข้าตอบแทนมากมายถ้าอย่างนั้นแทนที่จะเสนอคำขอโทษเจ้าอยากจะเอาดาบที่ข้าชนะมาอย่างยุติธรรมหรือไม่ เจ้ากล้าดียังไงจินเจิ้นหยุนตะโกนทันใดนั้นพลังปราณที่แท้จริงสีทองก็หมุนวนออกมาจากตัวเขาราวกับว่าเขากำลังเตรียมที่จะเรียกดาบผู้ทำลายล้างกลับมาหาเขา น่าเสียดายสำหรับเขาตอนนี้หยางฉีมีดาบผู้ทำลายล้างแล้วมันไม่แม้แต่จะกระตุก กล้าดียังไงเอาของข้าไปเอาดาบผู้ทำลายล้างทองคำที่ครองสวรรค์คืนมาไม่งั้นตายแน่ดวงตาของจินเจิ้นหยุนเป็นประกายราวกับหมาป่าหรือเสือเห็นได้ชัดว่าเขาเพิ่งได้รับความอัปยศอดสูครั้งใหญ่จากน้ำมือของหยางฉีและยิ่งแย่ไปกว่านั้นเมื่อมองดูการเย้ยหยันบนใบหน้าของเพื่อนสาวกของเขา เขาเป็นระดับตำนานผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันตายและหยางฉีเป็นเพียงระดับตำนานแห่งความว่างเปล่าในอวกาศพวกเขาอยู่ห่างกัน6ระดับเต็มแต่จินเจิ้นหยุนก็ถูกบดขยี้อย่างแน่นอนเขาไม่สามารถต่อสู้กลับได้การต่อสู้ทั้งหมดเป็นเหมือนเรื่องตลก แทนที่จะตอบสนองต่อจินเจิ้นหยุนหยางฉีเพียงแค่รอให้ครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่พูดอะไรบางอย่าง หากการตอบสนองไม่เป็นที่พอใจเขาก็จะจากไป เมื่อพิจารณาถึงระดับปัจจุบันของพื้นฐานการบ่มเพาะของเขาแม้แต่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่สามารถฆ่าเขาได้และในความเป็นจริงก็อาจตายในกระบวนการนี้ ท้ายที่สุดแล้วหยางฉีจำเป็นต้องมุ่งหน้าออกไปสู่พายุอวกาศและค้นหามรสุมนรก ครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คิดเกี่ยวกับสถานการณ์อยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงพูดว่างั้นเจ้าก็แค่คืนดาบทำลายล้างสีทองที่ครองสวรรค์เจ้าคิดว่ายังไงล่ะจากนั้นเจ้าก็สามารถเดินทางไปได้ ข้าจะเตือนเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายว่าจินเจิ้นหยุนคนนี้ฉวยโอกาสในช่วงเวลาวิกฤตในความก้าวหน้าของข้าเพื่อพยายามฆ่าข้าเจ้ากำลังขอให้ข้าลืมเรื่องนั้นเหรอ แล้วเจ้าคาดหวังอะไรล่ะสมาคมต้นกำเนิดวิญญาณของเราเป็นหนึ่งในสามพนิกายเต๋าที่ยิ่งใหญ่ของทวีปใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณประวัติศาสตร์ของเรากลับไปสู่อดีตการครั้งเก่า จงไว้หน้าเราหน่อยได้ไหมเจ้าคิดว่าเราจะขอโทษหรืออะไรเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครเจ้าเป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่งั้นเหรอหรือว่าเจ้าเหนือหัวจากสมัยโบราณเจ้าแค่จงใจถ่วงเวลาและหาข้ออ้างเพื่อรักษาดาบไว้ใช่ไหม หยางฉีอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาหือท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีจากสมาคมต้นกำเนิดวิญญาณข้ากำลังจะไปและข้าจะพาดาบนี้ไปด้วยดูแลตัวเองด้วยนะทุกคนและอย่าคิดที่จะพยายามเอาสิ่งนี้กลับมาลาก่อนและขอให้โชคดีได้พบข้าอีกครั้ง หวือ จากนั้นเขาก็บินขึ้นไปในอากาศ เจ้าจะไม่ได้ไปไหนครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่กล่าวและเขาโบกมือของเขาทำให้เกิดเสียงเดินทัพของทหารดังระเบิดไปทั่วบริเวณในเวลาเดียวกันมันเหมือนกับว่ากองทัพทั้งหมดปรากฏขึ้นร่างของดวงวิญญาณที่ก่อตัวเป็นกรงขังอย่างรวดเร็ว หมัดนักรบเต๋าการปรับแต่งร่างกายวิญญาณนักรบ ครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ฉีกพื้นที่เปิดโล่งจากนั้นก้าวผ่านพื้นที่นั้นไปปรากฏตัวข้างๆหยางฉีซึ่งเขาปล่อยกำปั้นออกมา พลังปราณแห่งสงครามและความตายถาโถมเข้ามาแรงผลักดันที่สามารถเข่นฆ่าเหล่าทวยเทพและทิ้งคราบเลือดไว้เบื้องหลัง เวลาที่สมบูรณ์แบบหยางฉีกล่าวเขากำลังคิดที่จะทดสอบความแข็งแกร่งที่เพิ่งค้นพบกับคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังชายผู้นี้เป็นครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และองค์รัชทายาทเป็นครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ดังนั้นการต่อสู้เช่นนี้จะทำให้เขามีความคิดที่ดีว่าการต่อสู้กับองค์รัชทายาทจะเป็นเช่นไร บูม หอกเทพนรกปรากฏขึ้นในมือของหยางฉีซึ่งเขาพุ่งออกไปในมุมที่สอดคล้องกับการทำงานของสวรรค์อย่างสมบูรณ์แบบทันใดนั้นมันทะลวงผ่านพลังปราณแห่งสงครามและความตายและมุ่งหน้าไปยังฝ่ามือของครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ข้าไม่สนว่าพลังที่แท้จริงของเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหนครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่กล่าวแม้ว่ามันจะแข็งแกร่งกว่าที่เป็นอยู่แต่ก็ยังอ่อนแอเกินไปดูและเรียนรู้ว่าเต๋าแห่งสวรรค์และโลกที่แท้จริงเป็นอย่างไร ครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่โบกมือของเขาไปในอากาศเพื่อเรียกตัวอักขระที่สร้างขึ้นจากพลังปราณที่แท้จริงซึ่งเริ่มส่งเสียงดังก้องไปทางหอกเทพอเวจี ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากอักขระคำว่ารับสมัครในคัมภีร์อมตะโบราณการปรากฏตัวของมันทำให้พลังปราณที่สำคัญของสวรรค์และโลกในพื้นที่กลายเป็นเหมือนการรับสมัครในกองทัพ นี่คือทักษะการฝึกฝนอะไรหอกของหยางฉีช้าลงทันทีอย่างไรก็ตามมันเป็นวิชาการต่อสู้ที่มีการเปลี่ยนแปลงไม่สิ้นสุด ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนมุมอย่างรวดเร็วทำให้ทุกอย่างในบริเวณนั้นสั่นสะเทือน กองทัพครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่กล่าวด้วยรอยยิ้มที่เย็นชาเรียกอักขระพลังปราณที่แท้จริงที่อ่านว่ากองทัพทันใดนั้นรอยแยกก็เปิดออกในพื้นที่โดยรอบและรูปแบบที่อันตรายก็หลั่งไหลออกมาราวกับกองทัพ วันนี้นายจะล้มลงไอ้หนูครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่พูดพร้อมกับยื่นมือทั้งสองของเขาไปข้างหน้าทำให้เกิดพลังปราณที่แท้จริงเหมือนภูเขาพุ่งไปข้างหน้าเขาได้บังคับพลังปราณที่สำคัญทั้งหมดในพื้นที่ให้กลายเป็นกองทัพภายใต้การควบคุมของเขาซึ่งเขาสามารถใช้เพื่อเหยียบย่ำทุกสิ่งที่ขวางทางเขาได้ ทักษะการฝึกฝนและพื้นฐานการบ่มเพาะของเขาเห็นได้ชัดว่าเป็นของนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ระเบิดมากหยางฉีกล่าวพร้อมกับกวาดหอกเทพนรกของเขากลับไปกลับมาเพื่อฟันกระแสพลังปราณที่สำคัญจากนั้นเขาก็โยนศีรษะไปข้างหลังและตะโกนทำให้เกิดหลุมสีขาวจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นรอบตัวเขาช่องว่างอวกาศเทพสายฟ้าปะทุออกมาสายน้ำของมันไหลท่วมครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก่อนที่เขาจะทันได้ตอบโต้ เจ้าสามารถควบคุมเทพสายฟ้าช่องว่างอวกาศได้มีเพียงปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นที่สามารถทำได้ครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ปกป้องตัวเองทันทีเรียกรัศมีขนาดใหญ่ที่ส่องแสงเจิดจ้าออกมา จากนั้นเขาก็ใช้นิ้วทั้งห้าเพื่อโจมตีอีกครั้งส่งตัวอักขระรับสมัครและกองทัพออกไปซึ่งรวมกันในทันทีน่าเศร้าสำหรับเจ้าข้าเป็นครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ดังนั้นสายฟ้านี้จึงไม่สามารถทำอะไรข้าได้มาทางนี้เดี๋ยวนี้ มันเป็นการโจมตีที่ทรงพลังที่ครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ตั้งใจอย่างชัดเจนที่จะฉีกหยางฉีให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ดวงตาของหยางฉีเบิกกว้างและหัวใจของเขาก็เริ่มเต้นแรงจากนั้นแสงปราชญ์ก็สาดลงมาจากตัวเขาและปีกเทพสวรรค์ของเขาก็คลี่ออก ในพริบตาเขาก็หายไป การโจมตีของครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ไม่กระทบอะไรเลยนอกจากอากาศและครู่ต่อมาเขาก็ตระหนักได้ว่าเขาไม่สามารถแม้แต่จะควบคุมความผันผวนของจิตวิญญาณของคู่ต่อสู้ได้ ไม่ดีเมื่อมองไปรอบๆเขาบังคับให้รัศมีที่อยู่รอบตัวเขาหดตัวลงเสริมการป้องกันของเขาอย่างไรก็ตามทันใดนั้นหอกก็ปรากฏขึ้นข้างหลังเขา คลิกแตก ทันใดนั้นหอกก็แทงผ่านสิ่งกีดขวางและเข้าสู่ร่างกายของเขา การบิดเบือนสนามพลังเขาตะโกนตกใจและโกรธที่หยางฉีสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ในทันทีพลังป้องกันรอบตัวเขาเปลี่ยนเป็นเขตแดนส่วนตัว เขตสงคราม ในชั่วพริบตาชายคนนั้นถูกล้อมรอบด้วยธงสงครามกลองสงครามและกองทัพขนาดใหญ่ ตอนที่ 278 ต่อสู้กับครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ ขณะที่ครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ปลดปล่อยเขตแดนส่วนตัวของเขาหยางฉีคิดว่าครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่นั้นไม่ธรรมดาดูเหมือนว่าข้าต้องฝึกหนักกว่านี้ถ้าข้าพยายามจะฆ่าคนอย่างองค์รัชทายาทท้ายที่สุดระดับพลังยุทธของเราห่างกันเกินไปทั้ง7ระดับแม้ว่าพลังปราณสำรองที่แท้จริงของข้าจะมีมากแต่นั่นไม่ได้ชดเชยความแตกต่างของระดับ เขตสงครามครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ตะโกนเมื่ออาณาเขตเริ่มเป็นรูปเป็นร่างราวกับว่าเต๋าแห่งสงครามเข้ายึดครองพื้นที่พลังปราณที่สำคัญเพิ่มขึ้นด้วยพลังอันเหลือเชื่อและเขายืนอยู่ตรงกลางของทุกสิ่งดูเหมือนจะอยู่ยงคงกระพัน บูม หอกเทพอเวจีแทงเข้าไปในพื้นที่เขตแดนสงครามแต่แล้วก็หยุดลงมันส่งพลังปราณชั่วร้ายเข้าไปในเขตแดนเพื่อพยายามแพร่เชื้อแต่ครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ทำได้เพียงแค่ยักไหล่และพลังปราณก็สลายไป นี่คือเขตแดนของเขานี่คืออาณาจักรของเขา แล้วเจ้ามีเคล็ดลับอะไรอีกบ้างเขาถามด้วยเขตแดนส่วนตัวของเขาที่ขับเคลื่อนอย่างเต็มที่ออร่าของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ริบหรี่ในบริเวณนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครึ่งปราชญ์กำลังใกล้จะก่อตัวเข้าสู่มนทินปราชญ์ ต่อจากนั้นเขาก็พุ่งเข้าหาหยางฉีโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าใดๆหยางฉียิ้มและหลบไปด้านข้างและฟันออกด้วยหอกเทพอเวจีอยากรู้อยากเห็นว่าครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่นี้จะแข็งแกร่งแค่ไหนเมื่อเขาเรียกเขตแดนส่วนตัวของเขา เจ้าไม่มีเขตแดนเจ้าบ้าหรือเปล่าหรือว่าเจ้าอยากตายกันแน่กำปั้นของครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่กลายเป็นฝ่ามือในขณะที่เขาพูดว่าฝ่ามือฉกจันถอนดาวตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังพยายามจับหยางฉีและเกือบจะดูเหมือนแสงของดวงดาวที่ร่วงหล่นรอบตัวเขา ทุกการโจมตีที่หยางฉีสกัดกั้นทำให้เกิดเสียงเหมือนตะแกรงเหล็กบนโลหะสะท้อนออกมาโดยไม่คาดคิดหอกเทพเวจีไม่สามารถเจาะฝ่ามือเหล่านั้นได้ร่างกายของชายผู้นี้ถึงระดับที่สูงอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ถึงกระนั้นอาวุธก็ไม่พังทลายลงหยางฉีอยู่ในการเปลี่ยนแปลงช่องว่างอวกาศและแข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้กับเขตแดนส่วนตัวของครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนแม้แต่ในทวีปใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณ สำหรับครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ยิ่งการต่อสู้ดำเนินไปนานเท่าไหร่เขาก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้นเท่านั้นเดิมทีเขาสันนิษฐานว่าเมื่อพิจารณาถึงระดับของฐานการบ่มเพาะของเขาสิ่งที่เขาต้องทำคือเรียกเขตแดนสงครามของเขาเพื่อจับหยางฉีในทางตรงกันข้ามความมั่นใจของเขากำลังลดลงเมื่อเขาตระหนักว่าคู่ต่อสู้ของเขาไม่ได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลัง หวือ หยางฉีสะบัดตัวไปมาเหมือนสายลมล้อมรอบด้วยกระแสน้ำที่ทำให้คนธรรมดาที่มองเขาอาจจะเวียนหัวจากความพยายาม ไม่มีการโจมตีใดๆของครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สามารถแตะต้องเขาได้และเขายังคงแทงหอกของเขาเข้าไปในอาณาเขตของชายผู้นั้นสร้างความเสียหายให้กับมันได้เท่ากับการกระทืบเท้าของช้าง ในที่สุดครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ปล่อยความโกรธและความคับข้องใจออกมา เพียงกระพือปีกเทพสวรรค์ของหยางฉีก็สามารถขับเคลื่อนเขาผ่านพื้นที่หลายชั้นได้ทำให้ครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ไม่สามารถจับมือเขาได้ในความเป็นจริงชายคนนั้นสามารถกินฝุ่นได้ในขณะที่เขาพยายามตามให้ทัน หยางฉีอาจทำได้เพียงแค่หลบหนีแต่เขากลับตัดสินใจที่จะสอนบทเรียนให้กับครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และในขณะเดียวกันก็ประเมินฐานการบ่มเพาะของชายผู้นี้ เจ้ากำลังผลักดันสิ่งต่างๆมากเกินไปครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่หมุนตัวไปมาแต่ก็ยังมองไม่เห็นสิ่งใดของหยางฉีมากไปกว่าความพร่ามัวจากหางตาของเขาในที่สุดเขาก็บังคับตัวเองให้สงบสติอารมณ์และลดอาณาเขตส่วนตัวของเขาลงจากนั้นเขาก็ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาและกล่าวว่าผู้กระทำผิดไม่มีวันหนีความยุติธรรมจากสวรรค์ได้ พลังปราณที่แท้จริงของเขากลายเป็นเหมือนเส้นไหมจำนวนนับไม่ถ้วนที่พุ่งออกไปเพื่อเติมอากาศรอบตัวพวกเขา ในที่สุดความพยายามนี้ก็ล็อกตำแหน่งของหยางฉีได้ ดาบสายฟ้าฟาดเขาใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางเหมือนดาบฟันลงมา จากรูปลักษณ์ของสิ่งต่างๆครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่กำลังขับเคลื่อนการโจมตีนี้ด้วยทุกสิ่งที่ฐานการฝึกฝนของเขามีให้มันเป็นกระบวนท่าสุดท้ายของเขากระบวนท่าที่ออกแบบมาเพื่อฟันเปิดท้องฟ้าทำลายภูเขาและแม่น้ำทำลายความว่างเปล่าและทำลายเต๋าที่ยิ่งใหญ่ เมื่อมาถึงจุดนี้เจดีย์หมุนได้ปรากฏขึ้นเหนือหัวของหยางฉีซึ่งการหมุนทุกครั้งสามารถลบล้างการโจมตีที่ร้ายแรงที่สุดได้ในเวลาเดียวกันเขตแดนปรากฏขึ้นรอบๆเขตแดนมรกตตอนนี้เขาอยู่ในการเปลี่ยนแปลงอวกาศว่างเปล่าเขาสามารถใช้พลังปราณที่แท้จริงของผู้นำที่แท้จริงของเขาเพื่อใช้เขตแดนส่วนตัวของเจดีย์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อขยายออกไปอาณาเขตก็เปล่งประกายด้วยสีเหลืองทองซึ่งเป็นสีของพืชผลที่อุดมสมบูรณ์มันไม่ใช่ทองคำโลหะแต่เป็นสีเหลืองของข้าวสาลีและธัญพืชซึ่งเป็นตัวแทนของการเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์และความสุขล้นเหลือ ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ล้อมรอบหยางฉีทำให้เขาดูเหมือนเทพเจ้าดินแดนที่อุดมสมบูรณ์และเขียวชอุ่มมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สถานที่ที่เขียวชอุ่มไปด้วยพืชพันธุ์ เป็นอีกครั้งที่เจดีย์ของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เปิดเผยระดับของพลังที่สูงกว่าตอนนี้หยางฉีเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งสมบัติล้ำค่าจากอดีตอันไกลโพ้นนี้เผยให้เห็นถึงความสามารถที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งของมัน ทันทีที่เขตแดนมรกตล้อมรอบหยางฉีด้วยความอุดมสมบูรณ์สีทองเขาก็เริ่มโจมตีครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อีกครั้ง เป็นผลให้ชายคนนั้นแทบจะกระอักเลือดออกมาอีกครั้งครั้งนี้ไม่ใช่จากการบาดเจ็บแต่จากความโกรธแค้นเขาไม่สามารถทำอะไรหยางฉีได้ซึ่งเป็นความอัปยศอดสูที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับเขาในการต่อสู้ ด้วยเขตแดนและดาบผู้ทำลายล้างหยางฉีนั้นทรงพลังเกินไปในความเป็นจริงใครก็ตามที่พยายามเข้าสู่เขตแดนนั้นจะถูกบดขยี้ทันที ท้ายที่สุดดาบผู้ทำลายล้างทองคำที่ครองสวรรค์ได้รับการสร้างขึ้นโดยปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งไม่น่าจะอ่อนแอกว่าจักรพรรดิมรกตผู้ยิ่งใหญ่ บูม ทันใดนั้นแสงสีทองที่ส่องออกมาจากดาบก็พุ่งขึ้นราวกับว่ามันตั้งใจที่จะทะลวงผ่านอาณาจักรอันอุดมสมบูรณ์เป็นผลให้เปลวไฟปะทุขึ้นทุกที่รอบๆหยางฉี หึหึครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่หัวเราะเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถควบคุมดาบผู้ทำลายสีทองที่ครอบครองสวรรค์ได้งั้นเหรอเจ้านรกนั่นเป็นไปไม่ได้ดูสิมันกำลังสู้กลับ ระวังลมเขาพุ่งไปข้างหน้าเพื่อโจมตีอาณาจักรที่อุดมสมบูรณ์ของหยางฉีด้วยกำปั้นอันทรงพลัง ในพริบตาหยางฉีถูกคุกคามจากทั้งภายในและภายนอกเขตแดน โอ้จริงเหรอไม่ใช่ว่าดาบผู้ทำลายล้างนี้เป็นปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่มันถูกสร้างโดยคนคนหนึ่งแต่ข้าบอกได้เลยว่าใครก็ตามที่สร้างมันตายไปนานแล้ว ถ้าเจตจำนงของเขาปฏิเสธที่จะยอมรับความจงรักภักดีข้าก็ต้องกำจัดมันออกจากสมบัติ แม้ว่าเจตจำนงของดาบจะหยาบคายและมีอำนาจเหนือกว่าแต่หยางฉีก็ยังหยาบคายและมีอำนาจเหนือกว่าเขาสามารถบดขยี้ทั้งสวรรค์และนรกได้เหมือนกันและเป็นตัวแทนของทั้งกองทัพของเทพเจ้าและพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เขาจับดาบแน่นเขาส่งกระแสแห่งพลังปราณที่แท้จริงของผู้นำที่แท้จริงเข้าไปในนั้นยับยั้งแสงสีทองและค่อยๆกำจัดเจตจำนงภายในอาวุธ ในเวลาเดียวกันเตาหลอมไฟนรกก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเขาเช่นเดียวกับประตูนรกปีศาจร้ายหลั่งไหลออกมาจากทางเข้าสู่เตาหลอมซึ่งคำรามเป็นชีวิตด้วยเปลวเพลิงที่ยับยั้งเจตจำนงของดาบต่อไป นั่นอะไรครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่อุทานเสียงดังออกมาเมื่อเห็นประตูมิตินรกแม่น้ำปีศาจไหลออกมาจากส่วนลึกของทางเข้าประตูโบราณบางส่วนถูกเผาไหม้ด้วยแสงทองสำริดราวกับหินหนืดที่สามารถละลายหินได้ นั่นคือปีศาจแดงเพลิงสำริดในการเปลี่ยนแปลงในระดับตำนานครั้งที่ 8 และนั่นคืออสูร อสูรนั้นน่ากลัวกว่าปีศาจแดงเพลิงสำริดมาก ท้ายที่สุดแล้วอสูรหนึ่งตนมักจะมีค่าเท่ากับอสูรเพลิงทองแดง10ตัวในระดับเดียวกันในนรกพวกอสูรถือเป็นนักรบที่เก่งที่สุดและเป็นเจ้าแห่งทักษะการต่อสู้หน่วยงานที่เป็นสุดยอดนักสู้ ผู้คนในทวีปใต้พิภพแห่งรุ่งอรุณรู้ดีว่าหากอสูรในการเปลี่ยนแปลงในระดับตำนานครั้งที่ 8 มาถึงดินแดนนอของพวกเขานั่นหมายถึงหายนะครั้งใหญ่แม้แต่ปรมาจารย์ด้านมนุษย์บอคนในระดับเดียวกันที่มีพลังในค่ายกลคาถาก็ยังไม่สามารถทำลายมันได้อย่างง่ายดายมีเพียงระดับตำนานผู้ไม่มีวันตายอย่างน้อย2หรือ3คนเท่านั้นที่สามารถรวมพลังกันเพื่อสังหารหนึ่งคนได้ เมื่ออสูรต่อสู้กับผู้ฝึกฝนที่เป็นมนุษย์พวกมันสามารถผ่านช่องว่างระหว่างระดับการฝึกฝนได้อย่างง่ายดาย และถึงตอนนี้อสูรตัวต่อตัวก็กลายเป็นเพียงเชื้อเพลิงสังเวยให้หยางฉีควบคุมดาบผู้ทำลายทองคำที่ครองสวรรค์แม้แต่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ ในช่วงเวลานี้หนังศีรษะของครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่รู้สึกเสียวซ่าอย่างหนักจนรู้สึกเหมือนจะระเบิดได้ทุกเมื่อ เขาอดสงสัยไม่ได้ว่าคนประเภทใดที่สามารถอัญเชิญเทพอสูรที่ทรงพลังเพียงใช้เป็นเชื้อเพลิงได้คนนี้คือใคร เขาเป็นบุตรแห่งจักรพรรดิจากนรกหรือไม่ รู้สึกดีมาก หยางฉีคิดเนื้อและเลือดทุกตารางนิ้วของเขาสั่นสะเทือนจากกระบวนการนี้และรัศมีการเผาไหม้ของอสูรกำลังขับเคลื่อนพลังที่แท้จริงของผู้นำสูงสุดของเขาให้สูงขึ้นไปอีกขั้น ยิ่งกว่านั้นการใช้อสูรเป็นเชื้อเพลิงของเขาสามารถทำให้เกิดรัศมีและแสงที่แท้จริงของกองทัพแห่งทวยเทพได้ตามระดับตำนานในห้องโถงของสวรรค์ที่เป็นของเทพเจ้ามีตะเกียงน้ำมันบางดวงที่ใช้ไขมันของอสูรเป็นเชื้อเพลิง บางทีดาบผู้ทำลายล้างสีทองที่ครองสวรรค์อาจกำลังครอบงำอยู่แต่เป็นไปได้อย่างไรที่มันจะมีอำนาจเหนือกว่าราวกับเปลวเพลิงอสูรบูชายัญ เมื่อวิญญาณปราชญ์โบราณในไข่มุกแห่งระนาบได้พบกับพลังปราณแท้จริงของผู้นำแห่งหยางฉีพวกเขารู้สึกถึงพรจากกองทัพเทพเจ้าและฟื้นขึ้นมาจากส่วนลึกของความสิ้นหวัง สำหรับเจตจำนงของดาบผู้ทำลายล้างสีทองที่ครองสวรรค์มันไม่สามารถทำสิ่งใดได้นอกจากก้มหน้ารับการจู่โจมครั้งนี้ท้ายที่สุดแล้วพลังปราณที่แท้จริงของผู้นำที่แท้จริงของหยางฉีนั้นแข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็นมาเมื่อเขาออกเดินทางเพื่อซ่อมแซมความเสียหายไปยังสวรรค์ บางทีหากนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้สร้างอาวุธยังมีชีวิตอยู่เขาคงจะล้มเหลวท้ายที่สุดปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่จะสัมผัสได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและแทรกแซงแต่เนื่องจากคนผู้นั้นเสียชีวิตไปนานแล้วหยางฉีจึงเป็นตัวตนที่เหนือกว่า แม้จะมีการโจมตีแต่เจตจำนงของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่โบราณนั้นก็ไม่สามารถกำจัดได้อย่างสมบูรณ์ ถึงกระนั้นหยางฉีก็เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งนั้น ทันใดนั้นเมล็ดอสูรสวรรค์ก็โผล่ออกมาจากหน้าผากของเขาและเข้าไปในดาบ ฟุบ แสงสีเขียวมรกตพุ่งออกไปโอบล้อมแสงสีทองของดาบทำให้เกิดสัญลักษณ์หยินหยางสีเขียวและสีทองปรากฏขึ้นเรื่องได้ข้อสรุปหยางฉีโบกมือของเขาเพื่อผนึกพวกมัน จากนั้นส่งพลังปราณที่แท้จริงของเขาไปยังดาบอีกครั้งณจุดนี้ดาบเป็นของเขาอย่างเต็มที่เขาจับมันแน่นแล้วยกมันขึ้นไปในอากาศ บูม ดาบทำลายล้างพุ่งเข้าใส่อาณาเขตส่วนตัวของครึ่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ